สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเดือนเมษายนนี้มีสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อทำใจนะ แล้วก็เปิดใจกับคำ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตัดสิน หรือไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องระวัง ในเรื่องคำพูดของตัวคุณเองนะ ที่อาจจะมีการ เอ่อ พูดตัดสินใครก็แล้วแต่ แล้วบางทีมันอาจจะ ทำให้กระทบกระเทือนความรู้สึกกัน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะมีใคร เอาสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยนะ ไปเล่าให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้มีการผิดใจกัน ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญเลยนะ ที่อาจจะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจกันให้เกิดความแตกแยก นั่นก็คือพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่สามดาบ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในวงการ เกี่ยวกับพวกสื่อโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้บางทีคุณก็อาจจะถูกตัดสินนินทา จนบางครั้งเนี่ยคุณ ทำให้มันทำให้คุณรู้สึกท้อนะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่แปดถ้วย หมายความว่าบางทีในความรู้สึกของคุณช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับว่าคุณอยากจะหันหลังหรือว่าคุณอยากจะจบจากไอ้สังคมอันเนี้ย เอ่อสิ่งที่คุณทำอยู่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่เตือน แต่ก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนนะนะ ที่เป็นพวกดาราหรือว่าเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับออกสื่อออกสังคมอะไรพวกอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องทำใจอะว่ามันได้อย่างเสียอย่าง เพราะถ้าเกิดว่าสมัยก่อนตอนที่คุณไม่ดังนะ คุณไม่ได้เป็นคนของประชาชน คุณก็อยากจะเป็น ที่สนใจได้รับการยอมรับ แต่ทีนี้มันก็เป็นธรรมดา ไม่ ไม่ใช่ว่าใครที่เขาจะรับเราได้ทุกคน หรือว่าเห็นดีเห็นงาม หรือว่าความรู้สึกเจตนาความคิดแล้วก็ปากของคนเนี่ยนะ มันก็ต่างกันไป บางคนก็ใจแคบ บางคนก็ ใจกว้าง อันนี้คุณก็ต้องทำใจว่า เป็นสิ่งที่คุณเลือกเองนะ มันก็ได้อย่างเสียอย่าง มันก็ให้ความมั่นคงกับคุณ แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็ต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ อยู่ให้เป็น แล้วก็ทำใจให้ได้กับการถูกตัดสินนินทา แล้วในเวลาเดียวกัน ก็ สังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอันเนี้ยต้องระวังเลยนะเพราะว่า พลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ย แล้วก็มีไพ่สามดาบไพ่แปดถ้วย บอกให้เราได้รู้ว่าคำพูดแล้วก็การกระทำของเราเนี่ยบางทีคุณก็ต้องตรวจสอบด้วย ว่าไอ้ปัญหาหรือว่า เอ่อการที่คุณจะหันหลังให้กันหรือว่าผิดใจกันอะไรแบบเนี้ยมันมันเกิดจากเราหรือเปล่า นะเราเนี่ยแบบบางทีพูดจาอะไรไม่คิดหรือว่าไม่นึกถึงความรู้สึกใครอย่างนี้ไหม มันจึงทำให้ เอ่อ มีการหันหลังให้กันหรือว่าใคร คนรอบข้างเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ ทอดทิ้งเราอะนะโดนแบ่งแยกหรือว่า ตอนเนี้ยมันมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยโดนทิ้งโดนเทอะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Empress ด้วยที่ ถ้าไพ่ใบเนี้ยถ้าเป็นพลังงานในในด้านลบเนี่ยนะ ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ถูกทิ้งร้างอะไรประมาณเนี้ยถ้าเช่นเดียวกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แล้วไพ่ The Empress เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่เป็นแม่เป็นภรรยา ฉะนั้น บางคนเนี่ยก็เอาไม่ได้เป็นแม่เป็นภรรยาก็อาจจะมีปัญหาในที่ทำงานในเรื่องคำพูด การตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ที่บางทีเนี่ย ต่อหน้าเรา นะบางคนเขาก็ทำเป็นรับฟังแต่เวลานั้นเขาก็เอาไปพูดต่อว่าเราพูดอย่างนี้อย่างนี้ หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นตัวเราเองอ่ะที่บางที คำพูดเราก็ไม่ระวัง เอ่อวิจารณ์คนนู้นคนนี้เอาเรื่องของคนนี้มาพูดจนตอนเนี้ยกลายเป็นว่าไม่มีใครอยากจะคบเรา นะอันเนี้ยก็ต้องระวังในส่วนนี้ แล้วส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ย คุณก็ต้องดูอะว่า ไม่ว่าจะเป็น สามีหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันมีพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ นะแล้วก็มีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าอันนี้ผู้จัดก็ต้อง เดาเอาว่าอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นที่ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้ถ้าคนที่มีปัญหาในครอบครัวเนี่ยนะกับคนในครอบครัวเช่นสามีหรือบุตรอะไรเงี้ยที่ บางทีเขาก็รับเราไม่ได้เพราะอะไร อาจจะเป็นแบบว่าคำพูดอารมณ์เราเนี่ยแบบที่มันแบบว่าหงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจอะไรแบบเนี้ยนะมันทำให้คนรำคาญหรือว่าแบบว่าเหมือนพยายามตีตัวออกห่างเรานะอันนี้คุณก็ต้องดูว่า เราเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นวัยทองเป็นอะไรไหมอะไรที่แบบว่า เก็บคำพูดได้ก็เก็บนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าพร่ำมันซะทุกเรื่องอะไรเงี้ยคนฟังมันก็รำคาญนะนะ แล้วทีนี้ บางคนบางกรณีนะ อย่างไม่ว่าจะเป็นลูกคุณหรือว่าเป็นสามีคุณอะไรอย่างเงี้ยบางทีการที่คุณแยกทาง เอ่อทิ้งร้างกันไปเนี่ย เอ่อเร็วๆเนี้ยเขาอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่ทีนี้คุณก็มีสองทางเลือกนั่นแหละนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Lover นะว่า คุณจะเอายังไงนะคุณจะยอมรับกับเขาเข้ามาในบ้านนะยอมรับกับ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหมนะแล้วคุณลองถามตัวคุณดูนะว่าการที่คุณอยู่โดยที่ไม่มีพวกเขาเนี่ย คุณรู้สึกยังไงนะคุณรู้สึกโดดเดี่ยวไหม นะแล้วก็การที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุขหรือทุกข์หรือว่า เอ่อคุณพึ่งพาอาศัยอะไรเขาได้หรือเปล่า หรือว่ามีแต่เข้ามาแล้วก็มีแต่จะสร้างปัญหาความหนักใจให้กับคุณอันนี้เนี่ยคุณก็ ตัดสินใจเอานะเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปิดรับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์นะ สิ่งที่เขาเคยเป็นนะเขาก็จะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละก็เหมือนอย่างที่เราเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเราเองข้อเสียเรามีอะไรบางทีเราก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนไม่คิดที่จะปรับ เนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์นี้เลยเพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คนที่เคยเป็นยังไงก็แล้วแต่ นะ เขาก็จะเป็นของเขาอย่างนั้นยากที่จะเปลี่ยน เพราะพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้เลยว่า เอ่อ คนคนนี้ก็อย่างที่บอกอะถ้าดีทีเหลวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปจี้จุดอะไรกันมากๆก็มีการ ตวาดกันสาดใส่อารมณ์ใส่กันอะไรประมาณนี้ก็คือกลับมาอยู่ก็จะต้องเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่แค่แบบเออดีใจให้เขากลับเข้ามาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องอื่นน่ะดูท่าทางคุณจะไปควบคุม control อะไรเขาไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยเพราะว่า เอ่อพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ภายใต้ไอ้กฎระเบียบที่บางครั้งเนี่ยคุณจะต้องยอมรับทำใจว่า มันจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่ คบหาดูใจกันเป็นพวกรักทางไกลอะไรแบบเนี้ยนะ พอไปถึงแล้วเนี่ยคุณจะได้รู้ว่า เอ่อพฤติกรรมธาตุแท้ของคนคนนั้นน่ะเป็นยังไง ไปถึงแล้วเนี่ยบางทีคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยถูกทอดทิ้งนะทุกสะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันไว้หรือว่า สิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไงนะเพราะว่าตอนนี้มันมีพลังงานของไพ่แปดถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็พลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้านะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะถ้าเป็นพลังงานในด้านลบเพราะเราเห็นไพ่สามดาบนะที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่าถึงเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงก็ยากที่จะเลิกยากที่จะตัดใจก็ยังต้องเหมือนกับว่าทนอยู่กันไปอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่า เอ่อพลังงานของไพ่แปดถ้วยไพ่สี่ถ้วยเหมือนกับว่าต้องทนนะต้องทนทำใจปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่งั้นเนี่ยเราเองอ่ะเราก็จะเครียดแล้วเราก็ต้องเหมือนกับว่า เอ่อสร้างภาพอะนะ ให้คนเข้าใจว่า ทุกอย่างเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยโอเคไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นไงเพราะว่า พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ เอ่อสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนว่า เราอะ สิ่งที่เราคาดหวังกับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ตรงกันนะ พอเราได้ไปอยู่ ในที่แห่งนั้นพอเราได้ไปสัมผัสชีวิตจริงๆกับคนคนนั้นอยู่ร่วมกัน อันเนี้ยคุณก็รู้แหละว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็อย่างที่หน้าไพ่ปรากฏขึ้นมาอย่างที่ ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณได้รู้แต่ก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับว่าก็ต้องอดทนกันไปอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่กันไปณตอนนี้นะยังมองไม่เห็นในเรื่องการเลิกลาหย่าร้างแต่ถ้ามันมีพลังงานของไพ่สามไม้เท้าเมื่อไหร่เนี่ยหมายความว่า ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องมีการหันหลังให้กันซะทีเดียวเลยอ่ะเพราะว่าช่วงเวลานี้พอมันมีไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ เอ่อแปดถ้วยจริงๆมันก็เหมือนจะเป็นการ คิดที่จะแบบว่ายอมแพ้ นะ ทำใจเหมือนกับว่าต้องปล่อยไปปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็ยังเป็นนิมิตหมายที่ดีว่ายังไงก็ยังอยู่ด้วยกันได้นะต้องยอมรับปรับเปลี่ยนทำใจไม่คาดหวังแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะอย่างน้อยเราก็ยังมีที่อยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะยังมีคนอยู่ในบ้านเกิดเป็นอะไรขึ้นมา มันก็ยังมีคนรู้คนเห็นบ้างอะไรประมาณเนี้ยเป็นสถานการณ์ที่ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยทำใจ และอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ผู้จัดห่วงอะนะก็คือไอ้นิสัยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยไอ้การที่แบบว่าเราเป็นคนไม่จริงใจพูด ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะเป็นพูดประเภทแบบว่าชมนู่นชมนี่แต่ลับหลังหันหลังก็แบบป้องปากนินทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเรื่องของคนอื่นไปเล่าเนี่ย อันเนี้ยสำคัญเลยนะเพราะว่าไพ่บอกให้เราได้รู้เลยว่า คุณจะต้องระวังไอ้นิสัยแบบนี้ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีจุดอ่อนข้อเสียยังไงให้ปรับปรุงแก้ไขอย่าพยายามแก้ตัวหรือว่าโทษคนนู้นคนนี้ แล้วมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีกับไอ้เรื่องการที่แบบว่าแทงคนข้างหลัง อยู่ต่อหน้าเขาก็พูดอย่างนี้ลับหลังเขาก็เอาเรื่องของเขาไปนินทาหรือไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วก็มันจะมีในเรื่องของการแบ่งแยกกันอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะเบาะแว้งแต่ก็ต้องแบบ เหมือนกับว่ายังอยู่ในที่ทำงานเดียวกันยังเห็นหน้ากันอยู่ในสมาคมในสังคมเดียวกันแต่ก็ลึกๆแล้วเหมือนแบบ ไม่ไว้ใจกันนะ ก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแบบว่า น่าเป็นห่วงมากมายทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราอ่ะการปรับตัวการทำใจ นะนั่นก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนคุณในเดือนเมษายนนี้ ยังไงก็แล้วแต่ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยานะเพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับคุณคุณจะได้ตรวจสอบ ดวงชะตาหรือว่าพฤติกรรมความคิดของตัวคุณเองหรือว่าคนรอบข้างเพราะบางที ใครใครก็เตือนคุณไม่ได้หรือว่าบางทีเราก็ไม่อยากรับฟังใครแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เบื้องบนเขาเตือนมาสิ่งที่เขาเฝ้ามอง คุณอยู่นะฉะนั้นก็ ให้คุณฟังหูไว้หูแล้วกันก็ลองกลับนำกลับเอาไปคิดทบทวนนะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ